สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือสภาพของที่บ้านดิฉันนะคะ พี่สาวค่ะ พี่สาว มิมมี พี่สาวคนโตเห็นก้นอยู่ตรงนั้นลาลี น้องพี่สาวคนเล็ก คนรองสุดท้องกวินนี กำลังเป็นลิงอยู่ค่ะ นู่นค่ะ มีความอิจฉาน้องนู่นคาบของกันไปกินทีละนิดทีละหน่อยค่ะ คนนี้เดซี่คนสุดท้องค่ะ อ่าเดซี่กินหมดแล้วเหรอเดซี่กินหมดแล้วก็หมุนลูกเออหมุนให้แม่นะหมุนแบบตั้งใจหมุนแบบตั้งใจ ตั้งใจอ่าแล้วบินมาหาแม่ค่ะบินมา เก่งไหมคะเก่งไหมคะเห็นไหมคะเขาทำได้ทุกอย่างแล้วนะคะเขาทำได้ทุกอย่างแหละค่ะแต่เขาก็กินค่ะกินค่ะ กินอย่างอร่อยนะคะ ในขณะที่นั่นค่ะลิงค่ะ ลิงพวกนั้นกินแล้วนะคะแต่เขายังไม่อิ่มค่ะนู่นค่ะกินต่ออีกค่ะ คนนี้ก็ยังกินอยู่ค่ะเออ บ๊ายบาย